ริดสีดวงทวารหายได้ภายใน3วันได้อย่างชะงัดนักแล ซึ่งอยู่ในตำรับตำรายาโบราณที่ใช้กันมาเนิ่นนาน สมุนไพรที่ว่านี้ก็คือกระทกรกป่านะครับ กระทกรกป่าเราจะใช้ส่วนรากในการที่จะตำผสมกับ ปูนเคี้ยวหมากไม่ว่าจะเป็นปูนแดงหรือปูนขาว เราจะทาก่อนนอนทุกวันนะครับ วันละ1รากเท่านั้น แต่ละรากก็จะมีความยาวประมาณ1คืบล้างน้ำให้สะอาดทำให้ละเอียดผสมกับปูนแดงหรือปูนเคี้ยวหมากก็ได้ท่านผู้ชม ไม่ว่าจะแดงหรือขาว ทาก่อนนอน3วันชะงัดนักแลเลยครับ เกี่ยวกับนะครับ สมุนไพรกระทกรกป่า หรือเถาสิงโตที่เขาเรียกกัน ซึ่งอยู่ในตำรับตำรายาโบราณที่ใช้มา100 กว่าปีแล้วท่านผู้ชม และอยู่ในตำรับตำรายาโบราณจริงๆ และใช้ได้ผลจริง สมุนไพรกระทกรกป่า ด้วยการใช้ราก และทาบริเวณนั้นก็จะยุบไปไม่ทรมานอีกต่อไป โปรดใช้สมุนไพรกระทกรกป่า3วันชะงัดนักแล สวัสดีครับ โจฮักนะสารคาม
สวัสดีครับคนสัญจร Channel นะครับผมสวัสดี
วันนี้เรามาพร้อมพี่นางเนาะ
ใช่ครับผม
พี่นางนี้ใช้ตำรับตำราโบราณ วันนี้
<laughs> อันนี้ของโบราณจริงๆครับเรามาดูมาฟังกันเกี่ยวกับ ฤทธิ์
ริดสีดวงทวารท่านผู้ชม
แล้วใช้อะไรใช้กี่วันนี่
เราก็จะมาถามกันว่าริดสีดวงทวารเนี่ย
เจอ
เบื้องต้นเลยนะคนสัญจร
ครับครับ
ริดสีดวงนี้เกิดจาก มากมายหลายสาเหตุมากมายท่านผู้ชม
มากเยอะ การกินของเราปากอยู่ที่ปากเรานี่แหละ
ครับ แล้วก็ ในการขับถ่ายเนี่ยที่ยากเย็นนะครับแต่ว่าเราก็จะมีความเป็นไปถามกันนะเพราะว่าริดสีดวงทวารในตำรับโบราณเนี่ยเราเคย
ครับ
ออกคลิป 2-3 ครั้งคนสัญจร
ใช่ครับผมใช่
เพราะว่าวันนี้เราก็จะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับ ในการใช้สมุนไพรที่อยู่ตามรั้วตามป่านี่แหละ นะครับ
อยู่ข้างหลังผมก็มีผมก็จับอยู่เนี่ย
เป็นโบราณจริงๆเขาก็จะมีใบให้โชว์อยู่นะครับโจก็จะมีต้นอยู่
<laughs> ใช่ เป็นถ้าภาษาบ้านๆตำลึงบ้าน
เขาเรียกว่าตำลึงบ้านตำลึงบ้านเรานี่แหละเขาเรียกตำลึงแต่ว่ามันไม่ใช่ตำลึง
ถ้า ภาษาทางราชการเนี่ยก็เป็น
กระทกรกป่า
กระทกโลกป่า
ใช่ นะครับ
นี่ <laughs>
บางที่ก็เรียกว่าเถาสิงโต
มันเรียกแต่ละท้องที่ก็ไม่เหมือนกัน
หลายอย่าง ส่วนที่ใช้นะครับสำหรับวันนี้นะครับในตำรับตำราโบราณเนี่ยเป็นตำราโบราณนะคนสัญจร
อืม ครับครับ
โบราณจริงๆนะครับแล้วก็ตำราโบราณเนี่ยมาร่วมร้อยปีแล้ว
อืม
ที่เรานำมาใช้กันนะครับวันนี้สำหรับ ริดสีดวงทวารนะท่านผู้ชมเรามาวันนี้เรามีแขกรับเชิญก็คือพี่นาง
อืมซึ่งใช้จริง
อ้าว ใช้จริง
เออ
เห็นผลจริงท่านผู้ชม
ต้องสอบถามเลยใช้งานยังไงพี่เอ่อ
เอาฮากมันมา
อืม
เอาคืบหนึ่ง
คืบหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเราก็มาทุบ
เดี๋ยวผมจะมาแจงให้อีกที
ๆ ทุบๆแล้วก็ฟักให้มันละเอียด
ให้ละเอียด
ให้ละเอียด
เออ
ครับ
ให้มันนั่นแล้วเราก็เอาปูนใส่
ปูนแดงปูนขาวก็ได้ใช่ไหมอ่า
ปูนขาว เออ ปูนขาว
ฮะ
อืม
ปูนขาวใส่แล้วเราก็เอาน้ำหยอดจักหน่อย พอมันชุ่ม
อืม อ๋อครับ
พอชุ่ม
เออ
แล้วพี่นางก็ทำยังไงต่อ
เลยเอาไปใส่หม้องมันเป็นริดสีดวง
อ๋อไปทาตรงริดสีดวง
อ๋อครับ
เออเอาไปทาตรงริดสีดวง
ครับ
เป็นยังไงมั่ง
กี่วันมือ
บัดนี้
กี่วัน
3 มื้อ
วันละลากใช่ไหม
เออ
วันละลาก3 วัน
3 วัน
เกิดอะไรขึ้นพี่
มันดีขึ้น
โอ
มัน้ดีขึ้นนี่หมายถึงว่าริดสีดวงของพี่นางเนี่ยมันโผล่ออกมาใช่ไหมพี่หรือยังไง
เออ มันโผล่ออกมาแล้วเราก็เอาไป
โผล่มาเยอะไหม
ก็บ่หลายดอก จักค่าเม็ดข้าวนี่ล่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
อ๋อประมา
เออ
ณ
ประมาณนี้
ค่า
ครึ่งเซน
เออ ค่าเม็ดข้าว บัดนี้เราเอาใส่แล้ว2-3 มื้อมันก็หายไป
อ๋อยุบไป
อัน เลือดเคยย้อยออกมานี่มันก็หายไป
อื
เอาท่านผู้ชมเราพูดสักนิดหนึ่งคือนะครับ
ม
คนสัญจรลองประมาณสักนิดหนึ่งนะ
ก็ประมาณครึ่งเซน
มันจะโผล่ออกมาจากทวารเรานี่แหละ
ใช่ใช่
ทีนี้นะครับหลังจากนั้นพี่นางเนี่ยก็เอารากของกระทกรกป่าเนี่ยท่านผู้ชมคนสัญจรโชว์ใบสักนิดหนึ่งนะครับ
นี่ นี่ก็
แล้วก็ พอเอาทุบๆละเอียดนะท่านผู้ชมแล้วก็มาสับๆจนละเอียดนั่นแหละแล้วก็ปูนแดงหรือปูนขาวก็ได้นะครับผสมสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เอามาทาบริเวณนั้น
บริเวณที่เป็น
บริเวณที่เป็น
เออ
ครับผม
วันละลากท่านผู้ชมลากหนึ่งก็ประมาณ1 คืบมันก็เดี๋ยวนี้
ยามแลง ยามแลงบ่
อ๋อทาเฉพาะตอนเย็น
เออ
เออ ตอนเย็นยามเราสิเข้านอน
อ๋อก่อนนอน ก่อนนอนครั้งเดียว
คือเราไม่ได้เดินไปไหนไง
เออ
อืมทาก่อนนอนครั้งเดียวนะครับ
ทาก่อนนอนครั้งเดียวนะครับ
อา
ก่อนนอนนี้ทำ3 วันวันละลาก
เออ
อืมครับ
วันละลากความยาวของรากก็คืบหนึ่ง
ประมาณคืบหนึ่ง
นะครับทุบให้ละเอียด
ครับ
เออ
นะครับทำให้อย่าทำยังไงก็แล้วแต่ทำให้ละเอียด
สับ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 หรือใครจะเอาไปโขลกในโครกก็ได้ สับสับให้ชิ้นเล็กๆกัน
อา
ผสมกับปูน
เออผสมกับปูน
ผสมกับปูนขาวหรือว่าปูนแดงก็ได้
เคี้ยวหมากเนี่ยท่านผู้ชมปูนแดงหรือปูนขาวก็ได้นะครับ
ปูนกิน ปูนกินกับหมากนี่แหละครับ
พอทาแล้วทีนี้มัน มันก็ยุบไปเลยใช่ไหมพี่
เออมันก็ยุบไปเลย
อื
3 วันยุบไปเลยคนสัญจรในตำราเขาเขียนไว้อย่างนั้นจริงๆแต่ในตำรานะเขาเขียนไว้ว่า4
ม ใช่
วันนะ4 วันวันละราก
อืม
หายไปเลยแต่พี่นางนี่คือ3
เนาะ ใช่
ราก
อืม
อา
3 วัน
หายเลย
วันละรากเฉพาะตอนเย็นไงเฉพาะ
เออ
เดิน
ตอนเย็น
ใช้แต่ตอนเย็น
ปกติ
ก่อนนอนก็คือว่าเราไม่ได้เดินไปไหนแล้วท่านผู้ชมเราทาแล้วเราก็นอนเลย
ครับผม
นะครับ
นี่สุดยอดสุดยอดนี่สมุนไพรไทยนี่ของจริงครับใช้จริงหายจริง
แล้วหลังจากพี่นางใช้3 วันแล้วพี่นางหันมาใช้อีกไหม
บ่หยุดไป
หยุดไปเลย
เออ
อ๋อตอนนั้นเห็นพี่นางบอกว่าโจถ้าพี่จะใช้ต่อไปได้ไหมได้ก็ไม่มีปัญหาถ้าเราคิดว่าเรากลัวมันมีเลือดมีอะไรออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
บางคนยังไม่แน่ใจไง
เออ เออ
โอ้มันก็ร่วมเดือนแล้วไม่ใช่เหรอตั้งแต่เดินมาถามตอนนั้น
เราจะมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งคนสัญจร
อืม
อันนี้ของพี่นางนี่เสร็จแล้วนะ
ครับ
เออ
สัมภาษณ์ไม่ต้องนานเพราะว่ามันไม่ยาวคลิปนี้ไม่ยาวแน่นอน
เออ
ครับผม
ท่านผู้ชมแ
เออ
เออ
ต่ว่าของแฟนคลับ
อืมแฟนคลับที่ไหน
เป็น ทางใต้
อ๋อทางใต้
ทางใต้ปัตตานียะลาเนี่ยแบบใช้กันเยอะ
ครับผม
อา
พอก็ดูคลิปนี้นะเขาก็ได้ให้เพื่อนเขาดูในโต๊ะน้ำชา
อ่า ครับผมเออ
แล้วทีนี้เขาก็เอามานะครับ เอามาทาอย่างที่พี่นางทำ
เออแล้ว
4 วันยุบหมดเลยเขาทาให้เมียเขา
อ๋
ทาให้ภรรยา
อ อืมอืมอืม
เขาบอกว่ามันแสบนิดนึงเขาเปิดพัดลมใส่
อืม
เขาบอกว่าไม่ต้องใส่เยอะนะโจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำตามเราที่บอก
อืมครับ <laughs>
อืมของเรามันบ่เป็นหลายคือของเขา
อ๋อ
แต่ของคนนั้นน่ะ3 หัวแบบ4 หัวเลยนะ
มันสิบ่แม่นมันสิพื้นออกมาติบ่แม่นมันสิพื้นออกบาน
แบบยาวออกมาเลยนะ มันบานออกมาเลยคนสัญจรมันบานออกมาเลยนะครับ
บานเนาะ <laughs> นี่
ของเราบ่มีรสแสบรสหยังเลยเดะ
สุดยอด อ๋อ
ถึงพี่นางจะเป็นซาวแท็กนิดนึงโจก็แปลแล้วนะท่านผู้ชม
ครับ <laughs> ก็
อา
คนสัญจร4 วันหายเลย
โอ้
อา
ยุบเลยลิซี่ดวงทวารที่มันโผล่ออกมานะ
ขนาดก็เป็นเยอะ แสดงว่าเขาที่เป็นก็อย่างน้อยๆก็สามสี่อะไรหน่อที่โผล่ออกมา
ใช่ใช่3-4
อืม
อันเนี่ยมันออกมา
คือ คือบานละบานทะโลแล้วล่ะ
เออ
นี่
โอ้4 วันยังยุบเลย
เรายังไม่ได้ถามพี่นางว่าพี่นางเป็นกี่ปีแล้ว
เออ
แต่ว่าเป็นหลายปีแล้วแต่ว่ามันบ่โผล่ออกมาแต่ว่า
ถึง 10 ปียังพี่
อ๋อ
บ่
อืม
อ๋อเป็นหลายปีแล้วแต่ยังไม่โผล่ออกมาแ
บ่ทันพอเออ เออ
ครับ
ต่ครั้งนี้มันเล่นโผล่ออกมาเลย
มันโผล่ออกมาแล้วหั้นนี้เราเลยไปหาหมอ
<laughs>
แล้วหมอเขาว่าไงพี่
โรงบาล หมอเขาเลยว่าเป็นริดสีดวง
เป็นริดสีดวงทวาร
อืมครับ
เออ
นี่
เราว่ามันเป็นเลือดออกมาอยู่บ่เซามันเราไปขับถ่ายที่มันแปดออกมา
อ๋อเวลาขับถ่ายแล้ว
อ๋อ
เออ
มีเลือดออกมา
มีเลือดปนออกมาอยู่บ่อยๆ
เออ เออ
แต่
เออ
อืม
ทุกคนสามารถดูได้นะคนสัญจรบางครั้งเราก็มีนะ
เรา
คือ สังเกตตัวเองก็ได้แบบที่พี่นางบอกว่าสังเกตว่ามีเลือดปนออกมาบ่อยๆ
เออ
เออมันก็
ถ้าสมมติว่า
มีสิทธิ์นะ
ทุกวันที่มีการขับถ่ายแล้วคนสัญจรเป็นผมก็เป็นคนนั้นก็เป็นคนนี้ก็เป็นคือให้ดูกันทุกๆวัน
ใช่ สังเกตเบื้องต้นเอ๊ะทำไม
สังเกตเบื้องต้น
แสบจัง
ทำไมเลื
คือแสบบ่อย
อดออกมาบ่อย
แสบบ่อยก็ต้องสังเกตมีเลือดปนออกมาไหมถ้ามีเลือดก็ เออนั่นแหละ
อ่าฮะ
คืออาการเริ่มต้นของ
นั่นล่ะก็ว่าซั้นไปหาหมอย้านมันเป็นมะเร็งคือเพิ่น
อ๋อ
อ๋
ว่าน่ะ
กลัวเป็นมะเร็ง
อ
เออ
ริดสีดวงคนพี่นางคนที่อยู่บ้านบ่อเนี่ยเป็นมะเร็งริดสีดวงทวารเนี่ยเดี๋ยวนี้เผาขึ้นเมรุแล้วนะเก็บกระดูกเรียบร้อยแล้ว
อืม ไอ้ยะ
อืม
เออจริงๆ
แต่ว่าเราว่ามันเป็นเลือดซึมออกมานำถ่ายแล้วบัดนี้เราอั่นถ่ายยามใดมันเลือดออกบัดนี้เราเลยไปหาหมอ
มาพูด ครับ
หมอก็
อ๋อ
อ๋อ
เลยวิจัยให้ว่าเป็นมะเร็งอั่นเป็น
กี่วัน
เป็นริดสีดวงทวารอ๋อ
อั่น ริดสีดวงทวาร
กี่วันพี่ที่สังเกตว่ามีเลือดออกมันจักมือจังไปหาหมอ
โอ๊ยเป็นปีสองปีแล้วเดะ
อ๋อ
เป็นปี2 ปีท่านผู้ชม
แต่ว่ามัน
รู้ว่าตัวเองมีเลือดอยู่แต่คิด
บ่เลือดบ่ติดหลายเดะ
แต่พี่นางขับ
ครับ
เออ
ถ่ายเป็นยังไงมั่งทุกวัน
ดีขับถ่ายบ่เคย
ครับ คนสัญจร
ถ่ายยาก
เรามาสะดุดฟังตรงนี้
อืม
คือบางคนเนี่ย
ครับ
ไปเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยถือหนังสือการ์ตูนไปด้วยหรือเอาโทรศัพท์ไปด้วย
อืม ครับ ใช่
สมาร์ทโฟนเนี่ยนะ
อ่า
ถ่ายนานนานแต่เคยไม่เคยออกเลยไม่รู้ว่าทำอะไรแต่ว่าถามไปถามมาบางคนบอกว่า มันออกน้อยบางทีไม่ออกออกยาก เบ่งนานเบ่งแรง
คือ มันร่างกายเราก็แบ่งอะ
เออ
แทนที่จะ ถ่ายออกมาหรือหนักออกมากับเสือกไปสนใจการ์ตูนด้วย <laughs> มันก็เลย
คืออย่างนี้คนสัญจรบางคนเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าเขาก็เอาโทรศัพท์เข้าไปด้วยก็ดูแต่ที่นี้เขาก็เบ่งนะมันเบ่งนางแล้วเบ่งแรงแล้วมันก็ไม่ออกอ่ะพี่
อืม คือประสา
ไม่พี่นาง
ทของร่างกายมันแบ่ง ตัวหนึ่งสนใจโทรศัพท์ตัวหนึ่งก็ ถ่ายหนักอย่างนี้มันก็เลย
มันก็แปลกเนาะ
ก็อย่างว่าละ <laughs> นี่แหละครับเป็น
เรา บ่ถ่ายยากจักเที่ยดอก
อืม
แต่พี่นางนี่เขาถ่ายทุกวันท่านผู้ชม
อืม
ถ่ายง่ายๆแต่ว่ามีเลือดออกมาร่วมๆ2 ปีแล้วนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือ พอไปหาหมอแล้วหมอก็บอกว่าเป็นริดสีดวงทวาร
คือเอาง่ายๆไม่ต้องปล่อยให้เลือดออกนานถึงปีสองปีเหมือนกับพี่นางนะครับคือสังเกตแค่เดือนเดียว ก็น่าจะไปหาหมอแล้วก็ ตรวจให้แน่ใจนะครับไม่งั้นมันจะลามไปเป็นอย่างอื่นที่ใหญ่โตไปอีกที่รักษายากอีก
ครับ อือฮึ
เออ นี่ครับ
เป็นอย่างนั้นแหละ
ประสบการณ์จริง
ครับผม
เรามาเล่าสู่กันฟังใช่ไหมคุณโจ
เออ
ใช่ใช่
เออนี่ตัวจริงๆตัวเป็นๆที่ใช้แล้วหาย
ก็คือริดสีดวงทวารเนี่ยตำรับตำราชนิดนี้เนี่ยเป็นตำราโบราณคนสัญจรที่เรามาแจงกันวันนี้
ครับ ใช่ เออ
แล้ววันนั้นน่ะที่พี่นางเขามาหาเรานะเขาบอกว่า
อ่า
โจว่างหรือยังเดี๋ยวพี่อยากคุยด้วยก็เลยบอกว่าพี่มีอะไรเหรอ
อ่า
ก็บอกว่าเนี่ยหมอเขาหาว่าเขาบอกพี่ว่าเป็นริดสีดวงทวาร
ครับ
ก็เลยบอกว่าจะเอาอะไรดีเพราะว่าเห็นแต่ตอนนั้นเห็นน้องชายเล่าให้ฟัง
ครับ อ่าอ่าอ่า
ว่าเรามีสมุนไพรที่มาบอกกล่าวกันไง
ครับผม
เราก็เลยบอกว่าเราทำน่ะ 2-3 ครั้งแล้วเกี่ยวกับตำราโบราณชนิดนี้นะครับก็คือเอาเถา
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่เอาเถาเอารากของกระทกรกป่าท่านผู้ชม
รากของ อืม
แล้วเราก็จะมีโชว์ใบโชว์อะไรให้ดูนะว่าเป็นยังไงดอกเขาเป็นยังไงนะครับ
ใช่ครับผม ครับ
ส่วนที่ใช้จริงๆก็คือราก
อืม
ตำให้ละเอียดประมาณ1คืบนะครับตำให้ละเอียดล้างน้ำสะอาดตำให้ละเอียดแล้วก็ผสมกับปูนแดงเคี้ยวหมากหรือปูนขาวก็ได้
หรือปูนขาวก็ได้ ครับผม
แล้วมาทาก่อนนอน3วันเท่านั้นท่านผู้ชม
ไม่เกิน4 วันที่เป็นมากๆยุบหมดครับ
ไม่เกิน4 วัน ยุบหมด
<laughs>
ในการขับถ่ายก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
นะครับ
อืมนี่
ถ้าพี่นางมีปัญหาเรื่องในการขับถ่ายหรืออะไรก็มาคุยกันได้นะครับว่า
ครับ
เออ
เดี๋ยวนี้พี่นางถามความคืบหน้าสักนิดนึง เดี๋ยวนี้เป็นเลือดไหมมีไหม
บ่หมดแล้ว
อ๋อครับผม
หมดแล้วท่านผู้ชมไม่มีเลือดติดแล้วนะครับ
ครับ
เวลาขับถ่ายออกมาไม่มีเลือดติดแล้ว
อา
อืม
นี่แหละ ริดสีดวงทวารหายได้ด้วยสมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวและตามรั้วตามป่ามากมายแต่การในการใช้ก็คือใช้
อืมครับมีเยอะ รากของเขานะครับประมาณคืบหนึ่ง สับให้ละเอียดเลยแล้วโหผสมปูนขาวปูนแดงหรือปูนแดงก็ได้นะครับปูนจีนกับหมัก
ปูนแดงเคี้ยวหมากนะท่านผู้ชม
ครับผม
แล้วก็มาทาก่อนนอน
<laughs> ใช่
ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ 3-4 วันนะครับ
อืม หาย
วันละครั้งท่านผู้ชม
แน่นอนครับ
สะดวกทาแล้วนอนริดสีดวงทวารหายได้ด้วยกระทกรกป่า
เออ
ครับผม
ช่างงัดนักแลตำรายาโบราณ
เออ
สุดยอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม